นะ หลวงพ่อบอกมึงจะสูงก็เพราะผู้หญิงจะต่ำก็เพราะผู้หญิงนะ เจ้าชู้อีกแล้ว
ว่าสวย งามแท้ ไอ้เหี้ยสูงไปทีนึงเลยกู
ไอ้ชิบหายกิ้งอย่างกับลูกขนุนยังจะร้องอีก
ถีบถ้าสูงไปทีนึงเลย
เมื่อสายตา มาสบตัง แต่กลับมีศักดิ์นาง มากัน
เขาไม่ได้ให้รางวัลมึงเขามาเสียบธง
ไม่กล้าขัดประสงค์องค์ราชัน ก็กลัวว่าท่าน ขัดข้อง ไม่กล้า บอกรัก ตะละแม่ ขอเพียง ได้แค่ แอบมอง ครับท่านพ่อ
ไอ้สวยว่ะ
คนนี้เมียพ่อเขา พ่อเขาก็แอมแอมใหญ่เลย
เราไม่ยอม
ไฟหญิงงามเหลือเกิน
พระเอกนำชัย คงมี มากมายหลายรักหญิงนี้ ไม่อยาก แต่ต้อง ไม่อยาก พบหน้า ก็พอจะรู้ นำชัย เจ้าชู้
สงสัยข่าวเลย
เจ้าชู้เปล่า
ไม่เจ้าชู้
เจ้าชู้เปล่า
ถอยบังคมด้วยพระเจ้าค่ะฟ้าหญิง
เฮ้ย
เอาล่ะ
เล่นตรงนี้ระแวงรถ10 ล้อเลี้ยวเข้ามาจัง
เจ้าพี่เพคะ
ว่ายังไงน้องพี่
หม่อมฉันขอตัวเข้าพักนะเพคะ
เข้าไปพักผ่อนได้เลย
องค์หญิงค่อยๆเดินนะเดี๋ยวจะมาทับหัวใจไอ้เมิร์กเข้า ต้องเดินไปตรงนู้นนะ
มึงนี่หวานอยู่เรื่อยนะ
ระวังลื่น ไม่เล่นซะแล้ว
เอาละ ในเมื่อทุกๆคนรู้จักกันแล้ว
เออไอ้เหี้ย บอก10 ล้อไม่จะเป็นไม่ต้องบีบ
ถ้าอย่างนั้นณเพลานี้เรือนประธาน ประจำตำแหน่งแม่ทัพยังสร้างไม่เสร็จท่านนะ
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ข้าเองต้องรบกวน ให้บุตรบุญธรรมของท่านนา ไปพักอยู่ที่บ้านท่านนาก่อนก็แล้วกัน
เอาเช่นนั้นหรือพระเจ้าค่ะ
ก็ดีจะได้ห่างๆกันด้วย
อ๋อแล้วแต่พระประสงค์น้อมรับพระบัญชาพระเจ้าค่ะ
นิสัยส่วนตัวเป็นยังไงท่านนะ ลูกคนนี้
ก็เป็นคนดีมีฝีมือ แล้วที่สำคัญก็เป็นคน ไม่เจ้าชู้ไว้ใจได้พระเจ้าค่ะ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
รับรางวัลด้วยครับแจ็ค
เอาละ
ไป
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ดูแลลูกของท่านให้ดี ข้าเองชอบตรงที่ไม่เจ้าชู้นี่แหละ
ย้ำเลยพระเจ้าค่ะเรื่องนี้
ขอบพระคุณ
ดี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 
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ราชครูไปเหรอ
ฝากไว้ด้วยนะ
อะไรฝากมึงจะฝากอะไร
ข้างหน้านะ เดี๋ยวฉันไปก่อน
ฝากมึงจะฝากอะไรกู
อย่าให้มัน กระหนุ่งกระหนิง
กระหนุงกระหนิงอะไร
มังลาย
กับดาวดีนะ
ได้ยศถาบรรดาศักดิ์
แล้วมึงมายุ่งอะไรด้วย
เป็นถึงแม่ทัพของตองอูประเทศ
แต่ฉันไม่ชอบอ่ะ ทำตัวให้ดีนะเข้าใจไหม
เอาข่าวเว้นมึงไปด้วย
นี่ ทำอะไรกันพ่อสอนได้ว่ายังไง
จำได้ครับท่านพ่อ
กฎ3 ข้อเอ็งจำไม่ได้แล้วเลย
จำได้ครับ
ฮะไอ้สเลมานกฎข้อที่1ข้อยังไง
ห้ามมีความรัก
ห้ามมีความรัก กฎข้อที่2
ห้ามมีแฟน
ห้ามมีแฟนห้ามเจ้าชู้
ใช่ครับ
แล้วกฎข้อที่3ข้อย้ำว่ายังไงว่าถ้าเอ็ง จะรักใคร
ครับ
ก็ขอให้รักแต่พ่อคนเดียว จะไม่ได้หรือไง
จำได้ครับ
พูดให้บอก
เฮ้ยอีพ่อนี่เป็นใช่ไหม
เฮ้ยกูว่าไปหารีสอร์ทนอนกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับเดินทางเข้าสู่
กูว่ามึงไปนอนบ้านพ่อมึงเสร็จพ่อแน่
พ่อเขาหยอกเราเล่น
บ้านพักของผู้สำเร็จราช
ไปไหม